ศศินทร์จับมือ SCG Chemical เปิดเวที SCG Bangkok Business Challenge at Sasin 2022 Thailand Competition เฟ้นหาสุดยอดทีมพัฒนาแผนธุรกิจสตาร์ทอัพสู่ระดับโลก เป็นอีกหนึ่งเวทีค่ะที่เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาค่ะได้มาแสดงไอเดียความคิดในการวางแผนธุรกิจสตาร์ทอัพกันค่ะสำหรับการแข่งขัน SCG Bangkok Business Challenge at Sasin 2022 Thailand Competition ค่ะ โดยความร่วมมือกันระหว่างสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และ SCG Chemical ค่ะ นำโดยดรสุรชาอุดมศักดิ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานนวัตกรรม และรองผู้จัดการใหญ่ New Business SCG Chemical ค่ะ หรือ SCGC ค่ะ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรเอียนเฟนวิกค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ค่ะ และคุณคงพันธ์ปาโมทณอยุธยาค่ะ ผู้อำนวยการ SCG Bangkok Business Challenge at Sasin ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ มุ่งหวังให้เกิดงานวิจัยและพัฒนามุมมองใหม่ๆค่ะ พร้อมทั้งผลักดันค่ะ ให้เกิดนวัตกรรมจริงค่ะ บนความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งการสนับสนุนเยาวชนในระดับอุดมศึกษาค่ะ ให้ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการค่ะ ที่สามารถนำนวัตกรรมมาใช้พัฒนาธุรกิจ โดยมีแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ เวทีนี้เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติทำให้สตาร์ทอัพที่ร่วมประกวดในประเทศไทยค่ะ มี network กับต่างประเทศ โดยจะช่วยยกระดับ Innovation Ecosystem ในประเทศไทยค่ะ ในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นระดับประเทศค่ะ และการแข่งขันระดับโลก ซึ่งผู้ชนะในระดับประเทศค่ะ จะผ่านเข้าสู่การแข่งขันในระดับโลกค่ะ โดยมี 12 ทีมค่ะ ที่ผ่านสู่การแข่งขัน Thailand Competition สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สามารถติดตามร่วมชมและลุ้นผลการประกาศค่ะ ได้ที่ Facebook SCG Bangkok Business Challenge at Sasin ค่ะ ในระหว่างวันที่ 26 และวันที่ 27 มีนาคมนี้ค่ะ
Okay, so the whole idea is to stimulate entrepreneurship, to excite people, to inspire people, to connect them, and to transform them. I think entrepreneurs transform the world, they transform themselves, they transform their markets, and gradually they will transform the world. That's what we're trying to do. We decided we wanted to survive. We decided we wanted the human race to survive. We wanted a planet for our children and our children's children to grow up in. And if you want that, then we have to create sustainable business practices. If we don't have sustainability, then we will not have a planet for our children and our children's children.
ก็ทาง SCG เราเนี่ยเรื่องนวัตกรรมเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เรามาสนับสนุนการแข่งขันเนี่ยทำให้เราเข้าถึงสตาร์ทอัพที่หลากหลาย ซึ่งก็เป็นโอกาสทางธุรกิจของเรา อีกส่วนหนึ่งเราก็มีภารกิจในเรื่องสังคมนะครับ เราก็อยากให้เห็นประเทศไทยเนี่ยในเรื่อง Ecosystem Innovation เนี่ยมันเข้มแข็งและเติบโตขึ้น ก็ต้องตอบว่าศศินทร์การแข่งขัน Competition อันนี้ตอบโจทย์เรา โดยเฉพาะการที่เราเพิ่มเรื่อง Thailand Competition เนี่ยก็จะยิ่งตอบโจทย์ ในเรื่องการให้โอกาสทีมไทยเนี่ยได้มีโอกาสแข่งขันแล้วก็มีโอกาสเติบโตมากขึ้นครับ ก็เราเฝ้ามองมาตลอด 7 ปีนะครับ ก็ต้องตอบว่ามีการพัฒนาเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผมคิดว่ามีความเป็น ธุรกิจมากขึ้นจากเมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นการวิจัยอยู่ในมหาลัยแล้วก็มาทำไอเดีย ผมคิดว่าตอนนี้การ team up ระหว่าง ภาค คณะธุรกิจหรือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยก็ดูเข้มแข็งดูมีโมเมนตัมมากขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่า ปีนี้การที่เราเริ่ม Thailand Competition Track ต่างหากเนี่ยก็คงเป็นก้าวที่สำคัญ ที่จะทำให้ทีมไทยเนี่ยครับมีโอกาส เติบโตและเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะฮะเรา ผมก็เป็น alumni ของศศินทร์นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ไปแข่งที่เมืองนอก ตอนนั้นไปแข่ง Asia Moot Court ที่ฮาวาย รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ที่ดีมากนะฮะสิ่งที่เราเรียนบริหารธุรกิจมา 2 ปีเนี่ยมันได้ใช้หมดเลย ก็เลยตอนนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะอยากให้มหาลัยในประเทศไทยเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าถึงการแข่งขันประเภทแบบนี้นะฮะก็เลยจัดตั้งBangkok Business Challenge ขึ้นมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับไฮไลท์ปีนี้ก็คือเราแยกเลยนะฮะอย่างชัดเจนว่า Thailand Competition นะครับเป็น Competition ที่แยกต่างหากออกมา มีเงินรางวัล มีถ้วยรางวัลที่แยกออกมาแล้วที่ 1 ของ Thailand Competition ก็ได้ไปแข่งในของ global นะครับแล้วอีกอันหนึ่งเรื่องเมื่อกี้อาจารย์เอียนก็ได้พูด แตะแล้วก็คือเรื่องของ sustainability นะ competition ของเราเนี่ย ถือว่าเป็นการแข่งขันแรก ๆ เกี่ยวกับสตาร์ทอัพที่เอาเรื่อง sustainability เข้ามาเกี่ยวข้อง นะเรามองว่า sustainability ไม่ได้จำกัดเฉพาะองค์กรใหญ่ ๆ เราเป็นสตาร์ทอัพเราต้องนึกถึง ก็จะเป็น stakeholder เราเป็นเรื่องของ environment นะเป็นเรื่องของพนักงานทุกอย่าง well being นะครับงั้นอันนี้เนี่ย เป็นจุดสำคัญของการแข่งขันของเรา